ภาวะแทรกซ้อนจากการดูดไขมันเนี่ยต้องแบ่งเป็นสองประเด็นครับ อันแรกก็คือเรื่องของภาวะแทรกซ้อนบริเวณที่ทำการดูดกับภาวะแทรกซ้อนต่อร่างกายทั้งระบบนะครับ ที่เจอเยอะกว่าก็คือภาวะแทรกซ้อนต่อบริเวณที่ทำการดูดนะครับ อาจจะเกิดปัญหาได้สี่อย่างนะครับ ก็คือว่าเป็นอาจจะเป็นคลื่นไม่เรียบนะครับ มีการแหว่งเบี้ยวนะครับ ดูดแล้วไม่หมดเหลือเป็นก้อนซ้ายขวาไม่เท่ากันนะครับ หรือสองอาจจะเกิดความไม่พึงพอใจ เพราะว่ามันหย่อนหรือว่ามีไขมันที่เหลืออยู่สัดส่วนไม่ได้ลดลงชัดเจนนะครับ อันดับที่สามคือแผลเป็นจากการดูดไขมัน ถ้ามันถ้าเทคนิคที่ไม่ดีไม่ซ่อนแผลเนี่ยแผลก็จะดูเป็นรอยจุดๆน่าเกลียดนะครับ อันดับที่สี่ก็คือการติดเชื้อในบริเวณรอบๆแผลดูดไขมันนะครับ ส่วนที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยแต่เจอไม่บ่อยก็คือภาวะแทรกซ้อนต่อร่างกายทั้งระบบเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากการดมยาสลบที่ไม่ดีไม่ได้ไม่ได้มาตรฐานนะครับ ส่วนเรื่องของการแพ้ยาชาอะไรเนี่ยอาจจะเกิดน้อยมากนะครับ ดังนั้นนะครับการที่จะดูดไขมันเนี่ยเราก็ต้องเลือกแพทย์เฉพาะทางที่เป็นศัลยแพทย์ที่มีประสบการณ์ เพราะว่าการเป็นแพทย์เฉพาะทางศัลยแพทย์จริงๆเนี่ยจะสามารถดูแลภาวะฉุกเฉินในการผ่าตัดได้นะครับ รวมทั้งสามารถที่จะประเมินวิเคราะห์ภาวะร่างกายได้ถูกต้องกว่า นอกจากนี้เราต้องศึกษาด้วยว่าเทคนิคของหมอคนนั้นเป็นยังไง ดูดไปแล้วมีการแหว่งเบี้ยวบ้างหรือเปล่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องมีการดมยาสลบโดยวิสัญญีนะครับ ถึงจะปลอดภัยแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องภาวะแทรกซ้อนนะครับ